สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาปักชำขยายพันธุ์ของ เล็บครุฑใบด่างนะคะ นี่ค่ะ ถ้าอยู่ในร่มเขาแบบนี้นะคะ เป็นขาวหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัด แยกยอดของเขาไป ปักชำต่อนะคะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ เป็นไม้พุ่มๆแบบนี้นะคะ แต่สองต้นนี้บ้านไร่วังพยอมจะไม่ตัดแล้วนะคะ จะทำบอนไซนะคะ เป็นบอนไซ ของต้น เล็บครุฑใบด่างแบบนี้นะคะ คือเขาจะเป็นพุ่มเป็นช่อๆอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ สองต้นนี้ก็จะเก็บไว้นะคะ เอาไว้เดี๋ยวมีเวลาบ้านไร่วังพยอมก็จะ ดัดเขานะคะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราจะมาตัดยอดกันนะคะ เราก็จะตัดยอดเขาปักชำนะคะ นี่ค่ะ เราจะตัดแบบนี้นะคะ เราก็ริบใบออก ข้างล่างออกนะคะ เขาก็จะ เหี่ยวอยู่ประมาณ อาทิตย์หนึ่งได้นะคะ แล้วเขาก็จะเริ่มฟื้นตัวนะคะ เราก็จะตัด เลือกตัดนะคะ กิ่ง กิ่งจะต้องไม่อ่อนหรือว่าแก่จนเกินไปนะคะ ถ้าแก่เกินไปเขาตัดแล้วรากไม่ออกนะคะ แต่ถ้าอ่อนเกินไปรากก็จะก็จะไม่แตกรากนะคะ เน่าอีกเหมือนกันนะคะ ก็ต้อง เลือกกิ่งนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ของบ้านไร่วังพยอมปีนี้จะขาวเยอะนะคะ เพราะว่าตั้งไว้ในร่มนะคะ ไม่ได้โดนแดดเลยสักนิดเดียวเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ตั้งไว้ในซุ้มเลย เดี๋ยวเราไปปักชำกันนะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางเล็กนะคะ กระถางสามนิ้วนะคะ เพิ่งสั่งได้รับมาวันนี้เองนะคะ ก็เลยฉลองด้วยการ ปักชำยอด เล็บครุฑใบด่างเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะปักลงไปแบบนี้นะคะ ถ้า ได้ดินในไร่เราปกติธรรมดาเลยนะคะ ดินที่ไม่ผสมอะไรเลยก็ดีนะคะ เดี๋ยวจะมีคน เข้ามาบอกว่าทำไมบ้านไร่วังพยอมใส่ถุงมือข้างเดียวนะคะ พอดีอีกข้างหนึ่ง เจ้า เลอะเทอะนะคะ เล่นกันเมื่อกี้นี้ตะกายขาดนะคะ นี่ค่ะ ก็เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมาปักชำกัน อย่างนี้เรา เราตัด ให้เฉียงเฉียงนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นกิ่งคู่เลยนะคะเราลูดใบออกนะคะ ปักชำง่าย แต่ก็ ถ้า ดินชื้นแฉะมากเกินไปเน่านะคะนี่ค่ะ ก็ต้องดูว่า เขาพร้อมกิ่งแบบไหนนะคะนี่ค่ะ ถ้าเราจะใช้ใช้กิ่งแบบนี้นะคะคือไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ เราก็จะมาปักชำแบบนี้นะคะกดให้แน่นๆนะคะไม่ต้องกลัวเขาช้ำนะคะยิ่งกดแน่นเท่าไหร่ก็คือ เป็นการที่ว่า ของเรามั่นแน่นอนนะคะ มั่นคงมั่นใจแน่นอนนะคะ ว่ารอดนะคะนี่ค่ะ บ้านไร่วังพยอมปักครั้งแรกเลยนะคะ สิบกว่ากระถาง ไม่รอดเลยสักต้นเดียวนะคะไม่รอดสักกระถางเดียวนะคะ ตั้งแต่นั้นมาโหประมาทไม่ได้เลยนะคะ ต้องพิถีพิถันมากกับการปักชำกิ่ง ต้นไม้นะคะเพราะว่า ต้นพันธุ์บ้านไร่วังพยอมซื้อมาครั้งแรกเลยนะคะสำหรับเล็บครุฑใบด่างครั้งแรกที่เขากำลังนิยมนะคะ ต้นไม่ใหญ่มากนะคะ ซื้อมา กระถางละสองร้อยบาทนะคะต้นโตกว่านี้นิดนึงนะคะ ใส่กระถางสี่นิ้วด้วย พอมาเลี้ยงมาได้ปีหนึ่งเขาก็เริ่มโตเริ่ม แตกกิ่งก้านบ้านไร่วังพยอมตัดหมดเลยนะคะ แล้วก็ เน่าหมดเลยเหมือนกันนะคะไม่รอดเลยสักกิ่งเดียวนะคะโหใจไม่ดีเลย ตัดหมดเหลือแต่โคนอย่างเดียว ใจไม่ดี ตอนนั้นแม่ของบ้านไร่วังพยอมก็ยังอยู่นะคะ แม่บ้านไร่วังพยอมก็บ่นว่าต้นไม้สวยๆไปตัดซะหมด แล้วมันจะรอดไหมเนี่ย นี่ค่ะ ก็ทดลองแล้วก็ไปหาข้อมูลสำหรับต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ก็มาตอนหลังก็ทดลองปักชำเพียงสองกิ่ง อุ้ยรอดหมดดีใจจัง ก็มาทำต่ออีก อุ้ยรอดหมดห้ากิ่ง ดีใจจัง แถมมีคนรับไปเลี้ยงต่อด้วย โอ้โห ดีใจใหญ่เลย ต่อมาก็ชำเรื่อยๆมาได้ผลมีประสิทธิภาพในการความที่เราทำบ่อยๆ เกิดความชำนาญนะคะเพื่อนๆ ทำอะไรถ้าทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ ทำย้ำๆ เราจะได้ความละเอียดอ่อนและพิถีพิถันมาเองนะคะ ความสามารถความชำนาญก็จะเกิดขึ้นเองนะคะ ในที่สุดผลสำเร็จก็รอดหมดทุกต้นนะคะ ไม่พลาดอีกเลยนะคะ ตั้งแต่นั้นมานะคะ แต่ก็ยังมีเล็บครุฑอีกชนิดหนึ่ง อันนั้นชำยากกว่าเยอะ คือเล็บครุฑสีทองนะคะ ถ้าตากแดดเขาจะเป็นสีทองจ้าเหลืองอร่ามเลย แต่ถ้าอยู่ในร่มเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพอเขาแตกมาเต็มที่รากออกดี เดี๋ยวเขาก็จะสวยนะคะ นี่ค่ะ ปักชำเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ จะมีกระถางสี่นิ้วปนมามั่งนะคะ พอเห็นเขาตั้งขวางๆอยู่ก็เลยหยิบใส่มาเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็รดน้ำแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มนะคะ และอีกประมาณ ยี่สิบ วันบ้านไร่วังพยอมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ